ไปเป็นแห้งหรือบ่ลูกบ่
เจ็บตัวนี่
เออ
ได้เป็นในแค่สอบ
เออแข้งขาลงไปเจ็บบ่
บ่
เออดีซะ
อืม
เหมือนความเราเลยเนาะ
อืม
เจ็บ <laughs> ก็จะแข้งเจ็บแข้งแค่เจ็บจะแข้งอันเดียวเนี่ยแข้งขอกอันเดียว
แขนศอก เออ
ร่างกายนำไปเจ็บเปิด
เออบอกเพิ่นระมัดระวังเด้อสิบัดนี้
เดี๋ยววางเด้อขับรถจากล่างอะเด้อ
อืม
ค่อยขับไปขับมา
แล่นไวบ่หา
อย่าเฝ้าอย่าฟังเลยติ
แล่นจะแล่นไวลายขับรถจะช้าแน่
อืม
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะพ่อกับสว่างอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ๋อตอนนี้ก็สิมานั่งดิดน้ำแม่จรกับน้องตูบี้ก่อนเพิ่นโทรหา
รถได้สเป็นอะไรหมุนบ่
น้องจ๋าเนาะ
หมุนบ่รถน่ะ
บ่ว่า ออกมีแค่ตาหมุนกับ โอ้ไพ่ตาเลี้ยวมันแตก
อืม
สบายดีเด้อ
เออ
อ่า แต่ว่าน้องจ้าบ่ได้เป็นหยังแห้งบ่
ไปเป็นแห้งหรือบ่ลูกบ่
เจ็บตัวนี่
เออ
ได้เป็นในแค่สอบ
เออแข้งขาลงไปเจ็บบ่
บ่
เออดีซะ
อืม
เหมือนความเราเลยเนาะ
อืม
เจ็บ <laughs> ก็จะแข้งเจ็บแข้งแค่เจ็บจะแข้งอันเดียวเนี่ยแข้งขอกอันเดียว
แขนศอก เออ
ร่างกายนำไปเจ็บเปิด
เออบอกเพิ่นระมัดระวังเด้อสิบัดนี้
เดี๋ยววางเด้อขับรถจากล่างอะเด้อ
อืม
ค่อยขับไปขับมา
แล่นไวบ่หา
อย่าเฝ้าอย่าฟังเลยติ
แล่น จะแล่นไวลายขับรถจะช้าแน่
อืม มันมาเฮ็ดเวียกพี่บ่อยบ่บัดนี้
ตัวไปไหม้เวียกฟรีบ่
ฮะ
ตัวไปไหม้เวียกฟรีบ่วะ
อืม
มาเฮ็ดเวียกได้อยู่บ่นำพ่อแก้ว
ไม่เวียกได้อยู่บ่ตำพ่อแก้วนั่น
ไปก็เฮ็ดได้เล็กน้อยนั่นแหละว่า แผลเก่าก็ยังอยู่เพราะว่า เล็บตีนพี่เราอยากออก
เออ
เพิ่นตำสองเทื่อได้หะฮู้อยู่บ่
หัว
แม่นบ่น้องจ๋าตำสองเทื่อแล้วบ่
เอาเถอะ
เทื่อแรกหาบ่เป็นหยัง
มีแค่ตีนออกแล้วเดียว
เทื่อที่สองแล้วเอาใหม่เพราะมันบ่คักแต่ตำใหม่บ่มาตายเลยบ่
ลงของบ่น้องจ๋า
ตายก็มงเลย
เออ โอ้ดีเนาะ ระมัดระวังได้เฮ้ยเนาะขับรถขับราง
ว่าแต่วังได้ขับรถได้ลูกเอ้ย
อืม
โดย
คอยไปคอยมาเนาะ
แต่นี่แต่แม่ยังขี่รถแม่ยังใจ ขี่รถอยู่แม่ยังย่าง
อืม
แม่ก็ยังจ้านเลยได้ขี่รถนี่
อืม
มีกระตั้งไว้ว่าแตกปิดเลยโทรศัพท์นี่
อืม
อ่า
อืม เอา
วิ่ง
เดี๋ยวบอกเพิ่นว่าเช้าไวๆเด้อว่าสิ
ให้เขาเอาไว้เด้อลูกเด้อ
อืม ไวๆกลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ให้เขาเอาไว้ไม่เห็นแย่งงานไปแหละ
อืม เช้าไวๆเด้อน้องจ๋าเด้อ
เลย
เอา
น้องจ๋าผู้เดียวบ่เกิดอุบัติเหตุน้องตัวบิ
ไผน้องตัวบีอยู่ไส
น้องตู้ใจ
น้องตัวบีอยู่ไสไผน้องตัวบีฮะ
จักแล้ว
ฮะ
จะมีเหรอ
เจ้าฮู้บ่น้องตัวบี
อืม
<laughs>
เดี๋ยวจะเป็นห้องไฟล่ะ
เออเพิ่นน้องไผน่ะเนาะ
เออ
อืมจะบี้ห้องไฟจะบี้นอนพุ่นวะ
เออ
เออ น้องตู้บี้เด้อเด้อเพิ่นน้อง
นอน จะบี้เด้อหัวนอนอยู่พุ่นวะชี้ผู้
เออ เพิ่นตำผู้เดียว
อืม
แต่ว่ารถคนอื่น รถบ่าวปานีแต่ว่าน้องจาครับ
เมื่อวานนี้บ่
มื้อนี้บ่
เออมื้อนี้
โดย
ตายเนาะ
อืม
ยังดีที่ว่าบ่เจ็บแฮง
อยู่ห้องจะบี้มาคุยมาจะบี้จะคุย
แม่น อืม
คุยกูบี้อยู่วะ
อ่า
อย่างนี้จักเว้าอีชังอันนี้เนาะโอ้
ใส่ ด้วย
ย
วันนี้แม่จอนงงบ่
มันเอิ้นสิไร
อืม
ฮะ
งงบ่ว่าตู้บี้เป็นไผ
หูจักแล้ว
อ
มันื
ม
ผมเป็นพายผมจื้อหัว
อ่า
อืมเอาพี่น้องเนาะคือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้องไซก็สิ ขอจบคลิปอันนี้ให้ทางชาวไลน์เพิ่นนั่งลิงกับแม่จอนเนาะ
อ่า
เอาสบายดีเด้อแม่จอนเด้อ
เลย สวัสดีใช้
โดย
พบแล้วบัดนี้
อ่าพบเลย น้องตูบี้พบเลย
เลย
แต่ว่าน้องตูใช่ติ
เลย
อืม เออน้องจ๋าเพิ่น สว่างกับบ่ฮู้เลยพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นเกิดอุบัติเหตุ
เดี๋ยวเฮานำบ่ฮู้แต่กะ แต่เฮาก็นำบ่ฮู้เวลา
หากะฮู้ที่นี่บ่
เลย
อืม คือว่าเจ็บแต่เข็ดศอกบ่
เจ็บเส้นขอบปาด
อืม เคยเวียกหลายมือเติบจ้ะเนาะเพิ่นเพื่อสิดี
เลย
มันอยู่ทางพี่ก็เจ็บท้อง ทางพุ่นมันเจ็บแขนศอก โอ้ยเนาะ FC ว่าแม่จอนทำความอันทำสะอาดอยู่บ่ทำกับข้าวนะอันน้องเพิ่นจังเจ็บท้องเจ็บไส้ ล้างคักอยู่บ่
ล่างคักอยู่บวกยังล่างเรียบร้อย
แกงสุกอยู่บ่เลย
แกงชึกอยู่
อืม คือว่าได้บัดมันอยากเป็นเนาะ
อยู่เป็นเด้
อ่า บัดอยากเป็นก็เป็นข้าวเดียวได้พี่น้องเอ้ย คือกันกับเป็นเจ็บเป็นไข้เนาะนั่งอยู่ซื่อก็เป็น
แต่เฮายังกินจาสังหามิดเจ้านี่กะยังตุ๊ด
พี่นึกว่ากินหลายแล้วนี่
เอามันตูดได้มันกินหากินชอบมีดมันบ่ตูดต้องหามีดโลด
บ่ได้มีอาการแบบใดบ่บ่ได้มีการวิ่งการเวียนบ่
บ่ ใครเนี่ยแล้ว
นั่นว่าแพ้ยานั่นว่าวิ่งเวียนเมาหัว
บ่ไปวินได้กินจาที่ทอดแล้วก็แล้วโลด
เออใครอยู่ฉัน
ในใครเนี่ยแล้ว
เพิ่นก็ธาตุเพิ่นก็อยากแข็งแรงในได้พี่น้องเอ้ยแม่จรนี่บ่ค่อยได้เป็นหยังดอกพอดำพอดีนี่ <laughs> คือสิเฮิงเติบแล้วจังสิอันว่าเฮ็ดเมนูกบบัดนี้เนาะ
โดย
กบซื้อบ่หรือว่าน้องเพิ่นไปก้านบ่
เพิ่นซื้อ
อืม
น้ำมะแก้วได้วานนี่
อืม หรือว่ากบเพิ่นก้านอยู่แถวหิมบ้านบ่เนาะ บางคนก็ก้านเอากบน้ำบ้านไปขายก็มีเด้เห็นคนในบ้านน่ะ จับไปนำอันว่าน้ำหัวนำเจ้าของน้ำอะ เอาไปขาย
เขาแก้วใส่ปิดใส่คอนี่แหละ
อืม
แล้วมาขายปันคนละครึ่งกับเอื้อยแหละแม่บัว
อืม
กับ เอื้อยแหละ อะไรซื้อสิเพิ่นปันกัน
อืม
ไปว่าไอ้ผู้จ้อยว่าเอาบวบเด้อแกงเด้อแม่เอ้ยว่ะเอาบวบและแกงลังแน่ <laughs>
ว่าจะเฮ็ดสุดยอดฝีมือแล้วให้ลูกกินกันเนาะ
เลย
มันเป็นแบบนี้จ้ะ
หัวเข่าเนี่ยก็ชุกเบิดเลยหัวเข่า
ยังหวดเขา
หาข้างหัวเข่าเพิ่นได้ชุกเบิดกว่าจะกินข้าว
เออ หนึ่งข้าวสุกเลยแกงกบ
แกงกบ
อืม
เนี่ยเพิ่นกินเชาะเนี่ยเพิ่นกินกับสามคนได้กับวิว
อืม
วิวบ่เป็นหยัง
อืม
ให้บ่เจ็บท้องบ่ได้
อืมมีอดบ่เป็นหยัง
<laughs> โดย
แต่เพิ่นเป็นแฮงเวทอีกแล้วเนาะเพิ่นแฮงเป็นไข้อยู่ทั้งเป็นไข้ทั้งเจ็บท้องยังดีที่เพิ่นบ่เป็น
โดย
ซักแล้วบ่ส่งเสื้อเพิ่น
สักแล้ว
อย่าว่าบัดฮอดมื้อไปโรงเรียนว่าเสื้อบ่แห้งอีกแล้ว ใครอยู่เพิ่นซัก
โดย
น้องตูวีเมื่อเลย
เมื่อไร จากสิเริ่มหลังบ่บัดนี่
เมื่อนำหลังยังดินน้ำเจ้าก่อนจักหน่อยก็สิเมื่อยันฝนตกอีกแล้วมืดมาอีกเลยทางเห็นเปื้อน
โดย โดยมืดใบละคน
เอารถเข้าไปซ่อมในห้าน ไปหันผือเช้านี้ไปแต่อายเขาจ้ะ
มันเป็นหยัง
เอารถมีแต่ขี่ตมวะ
<laughs>
<laughs> ไปแต่อายช่างแท้นี่วะ ขี่ตมลุยไปลุยมา เพิ่นก็เอาถืออยู่แล้วหานี่เนาะ
อะไรอะไร
ก็เอาน้ำ10,000
เออ
คิดว่า ให้เพิ่นเคียงสู้กับให้เพิ่นนั่นเบิ่งรถที่ปลดเลขบ่ได้เลย ถามที่คิดว่าสิฮอด10 20,000อัน20,000 30อะนะคิดในใจไปแล้วว่า10,000กีบว่าเอ้าคือถือแท้ซะเนาะ <laughs> ร้านอื่นนี่แพงนะ
หามักต้นบ่
เออ
เออแล้ว ถ้า เออจะเงาะถ้ารถบ่
อืม รถจักรนี่นะ
รถจักร
คิดว่าเพิ่นสิเอาแพงซะเนาะ
โดย
แล้วเพิ่นโจทย์ไปสั่งให้อีก 10,000 กีบเพิ่นว่า เออว่ะแถวบ้านน่ะแพงนะ
แพงบ่
แพง
จะได้สบายจ้ะนะ
โยกันนะ เฮ็ดสองสามอย่างแบบนี้ก็20 30พุ่นแหละ
เออ
อันนี้บัด 10,000 กีบ
คืนน่ะ 10,000 คืน10,000
อืม
ให้แม่ถ้าแปลงเงินบุกต้มไปแล้ว
เออในบ้านนี่คือสิอันไปชมนะฮะนั่นเนาะ
โดย
เออว่ะ กินในบ่ข้าวเที่ยงนะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
ก็ป่นกบ
เอา <laughs> บ่อยากเจ็บท้องอีกบ่
กินแล้วก็ไปอ่านที่นี่แหละ
อ่า
อันนี้สารหากินแล้วไปกินก่อน
อ่า
ที่ท่านนี้สิคือจี้
อ่าจีกะจีละอันก่อนไปหาหมอนะ
โดย ก็ทุกหลักจีจี้ไว้
อืม ห้องท้องก่อนติ
ดูของช่องก่อน
อืม คู่มือบ่จีกะจีปันข้าวจี
โดย
อืมข้าวสุกแล้วก็ใส่แล้วแหละติ
ก็ทุกหลักไทยแล้วละ
<laughs> เออ ห้องท้องเนาะจังบ่ปิดกระเพาะ
อืม
สร้างเพิ่นพักผ่อนบ่มื้อนี้
โดยกินข้าว
บ่อย่าว่าเพิ่นเจ็บท้อง เห็นเพิ่น
เพิ่น
เห็นน้องเขาเพิ่นนอนอยู่ในห้องเลยบ่ได้ขับขึ้นไปดิดน้ำเนี่ยนะเพิ่นพักผ่อน
เพิ่นไปปิ้งปลา ชุกละ
อืม
ไปปิ้งปลาให้ผู้ชุกละกินแล้วเงียบ
อืม เป็นจังไดบุเพิ่นกินยาเด้บ่ได้ถามเพิ่นบ่
จ้ะใครไหนแล้ว
เออใครอยู่จ้ะ อุ้ยเนาะมีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นพี่น้องเอ้ยทางน้องจาก็รถล้มเนาะทั้งพี่บาดเจ็บท้อง หยุดงานมื้อนี้ <laughs> คือบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดงานซะดอกก็เลยคิดว่าเพิ่นหยุดงาน เพิ่นช่างเมื่อเพิ่นก็สิเอาเมื่อบ่แม่โจรนั่นว่าเตียงนี่
ป้านี่เหรอวะ
ฮะ ใครอยู่จ้ะ
ป้านี่แหละให้เขานอน
จำสินั่งจำสินอนเนาะ
เลย กับป้านั่นแล้วเมื่อไหร่ดอก เพิ่นขี่รถไฟเมื่อ
อันว่าอยู่ว่าเพิ่นจะเมื่อนำ
ที่เพิ่นสิป้าหันแล้ว
ใกล้จะบ่
กะใครแม่
นี่แต่ตัวมันถึงอ้วนเนาะไก่ จูนนักจ้ะ
โดย
พอดีได้ต่อห่วงเขา <laughs> มันเป็นเม็ดนี่
โอเคเลย
โอเคฉันเนาะพี่น้องเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปก่อนให้แม่จรเพิ่นก็พักผ่อนยังบ่ได้พักผ่อนบ่
โดย
มาแต่หหมอนะ
โดย
ตึกฟ้ามืออ่อนอาหันติ <laughs> ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนฉันพี่น้องเอ้ย <laughs> พอกันไว้ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีเด้อ
สบายดี